อ่ะ มาชมตะกร้อกันต่อนะครับ คู่นี้ก็น่าจะเป็นคู่สุดท้ายค่ำคืนนี้นะครับ เป็นตะกร้อสองสอง ฝั่งโน้นก็จะเป็นป๋าเล็กคาแคร์กับพม่าชูนะครับ ฝั่งนี้ก็หลวงพี่ กับเดือนปีนัง เป็นเหลี่ยมแรกข้ามฟรีระหว่างพม่าชูกับเดือนปีนังนะครับ ชิงกันอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย สวัสดีทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ แต้มตอนนี้ยังศูนย์ต่อศูนย์ หลวงพี่เสิร์ฟไปป๋าเล็ก ยกมาหน้าเน็ตพม่าชูโอ้โห ปาดแล้วลูกตะกร้อมันติดมือเป็นลูกเสียนะครับ หลวงพี่ป้างขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์ พม่าชูเปิดหัว เฮียเล็กพม่าชู ลูกเก่งของพม่าก็คือลูก จักรยานแล้วก็ลูกเหยียบหน้าเน็ตนะครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับอ่านชื่อใครไม่ทันก็ขออภัย โยนหลังมาเดือนเปิดหัว เตะครึ่งรอบลงไปติดเกี่ยวชูเฮียเล็กลูกนี้ชูพม่า มาแล้วครับ แต้มตีเสมอหนึ่งต่อหนึ่ง ลูกเก่งของเดือนปีนังก็คือลูกเตะครึ่งรอบนะครับ ลูกเก่งของพม่าชูก็คือลูกหยุ่มหน้าเน็ต สวัสดีเสียยาว นะครับนายปกป้อง ขออภัยนะครับใครที่โทรเข้ามา หนึ่งต่อหนึ่ง ตัดยอดพม่าชูแทงเขาเฮียเล็กพม่าชู โอ้โห ติดเกี่ยวหลวงพี่ป้าง ข้ามลูกแรกไปไม่ได้นะครับต้องยกล้นแปรลูกสองผมว่าหลวงพี่ป้างมาวินครับพี่เพลงกระแสอินก็ว่ากันไปครับ
เรื่องกระแสอินเดียวกับปาเตี้ยไหมถามนี่
เดี๋ยวกับป๋าเตี้ยไหมพี่เพลงกระแสอินไก่แจ้ฝากถาม
ถ้าผ่านปาเตี้ยแล้วมาเดียวกับแอดมินกับแก้เลย
<laughs> สองต่อหนึ่ง
สดตอนนี้เริ่มเริ่มกลับมาซ้อมแล้วนะ
เสิร์ฟมาหลวงพี่ป้าง
เออเริ่มเปิดตะกร้อได้แล้วนะ
ยก เดือนโอ้โหโดดเชียร์ติดเขาพม่าชู
เริ่มกลับ
ยังไม่เสียนะครับหล่นไปพม่าชูหยุมลงไป
ฟอร์มคืนเดิมแล้วนะ
เรียบร้อยดี สวัสดีเทวันจอมไพศรี
กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะแบบ
เอฟซี ยังไม่บดง่ายหรอก สามต่อหนึ่ง สุดยงหลังมาออกครับลูกนี้ น่าจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วนะครับค่ำคืนนี้ ยกให้เป็นคู่เอก สวัสดีทั้งห้าสิบเจ็ดท่านที่เข้ามารับชม พี่สำลิด พี่บังสุรินทร์พี่วิเชียนอินจ้อย พี่ทิติพงศ์ อ่านคอมเมนต์ไม่ทันอ่านชื่อใครไม่ทันก็ขออภัยด้วย สามต่อหนึ่ง
โบกมือคุณทักทายคุณสมานหน่อย
พี่ปังยกเดือนเตะครึ่งรอบโอ้โห ลูกเก่งของเดือนปีนัง สวัสดีพี่สมานทันเจริญธัญเจริญ หนึ่งต่อสามพี่ปังเสือไปพม่าชูแทงเขาเฮียเล็กยกมาหน้าเน็ตพม่าชู นี่แหละครับลูกเก่งของพม่า รองเท้าไม่ต้องใส่ครับ
ใส่ยุ้งเดียวครับยุ้งเดียว
คู่นี้ตะก้อ เอ อี ซี เลยสุดยอดครับเทวันจอมไปสี <laughs> น่าจะใช่ฝั่งนี้เป็นลาว ฝั่งโน้นจะเป็นพม่า เสิร์ฟหลังตีนสิครับจะตีให้ครับพี่เพลงกับแสอินเดี๋ยวบอกแอดมินไก่แจ้ให้นะครับ สี่ต่อหนึ่งอเล็กเสิร์ฟยอดหลวงพี่เดือนปีนังกระโดดเขี่ยง่ายๆครับลูกนี้ ขอบคุณพี่บังสุรินทร์นะครับที่แชร์ให้อีกครั้ง
วังสุรินทร์
หนึ่ง ต่อสี่ครับ หลวงพี่ตามหลังอยู่สามแต้ม เฮียเล็ก ยกมาหน้าเน็ตอย่างนี้ก็หายเลยเอ้า ติดหัวหลวงพี่ป้างแต่ไม่อยู่นะครับ บอลอแต่ประมาณสวัสดีครับ สี่ต่อหนึ่งเกมสิบสองไม่มีดิวนะครับคู่นี้ เตวันลุงยาวปีนังบอกมาเตะตีครับ น่าจะไม่มานะครับขายาวปีนังเมื่อวานนี้ก็มา เจ็บตัวไปเยอะหัวเปียกไปเยอะเมื่อวานวันนี้น่าจะไม่มานะครับดึกแล้ว สวัสดีอาจารย์วิรัตสุวศรีอีกครั้งนะครับ เอฟ ซี ตัวยงไก่แจ้ หนึ่งต่อสี่ เสิร์ฟโยงหลังไปพม่าชูเปิดหัว เฮียเล็กยกมาหยุมลงไป เกือบปัดไม่ทัน อ่ะโอเค เอาอีกแล้ว
พี่ต้องมาตั้งข้างหลังพี่
โดนตะกร้อสองรอบนั่นครับโทรศัพท์ไก่แจ้เนี่ย อ่ะชมกันเกมกันต่อนะครับเมื่อกี้โดน ตะกร้อ สองรอบแล้ว พี่สายันทวีศักดิ์ ตั้งมันหมดแล้วเสื้อพี่ชายมันเอง เตือนไม่รู้จักจำ <laughs> น่าจะเป็นป๋ายาวใช่ไหมครับพี่ทวีศักดิ์ โอ้กล้องแตกไหมครับไม่แตกครับพอดีรับทันครับพี่สุวิทย์ขอบคุณมากครับ พม่าชูนี่หยุมมาสองสามครั้งนั่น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 จะมาอีกแล้ว อ่ะชมเกมกันต่อนะครับเมื่อกี้ ภาพและเสียงขาดหายไปโดนตะกร้อเต็มๆครับเมื่อกี้ สวัสดีพี่เพชรสิงหาราช สวัสดีพี่สถาพรฮิรันภูมิ ชมเกมกันต่อครับสี่ต่อสองป๋าเล็กนำ เสิร์ฟโยงหลังมาเดือนเปิดหัวหลวงพี่ป้างยกยกไกลแล้วครับเดือนตีแก้ไปเอ้าเจอรองเท้ายังอยู่ครับ เสียครับลูกนี้ กล้องได้ที่หรือยังภาพและเสียงนะครับ แตกฮ่าฮ่าได้ยินไหมเทวันปรับกล้องปรับเสียงใหม่อยู่ มาอีกแล้ว สี่ต่อสองนะครับ ป๋าเล็กเสือมาเดือนเปิดหัว หลวงพี่ป้างยกเข้าไปเตะครึ่งรอบแล้วครับเดือนปีนังโอติดเจียวสวนมา